ต่อไปเราจะขายได้ยังไง ขายออนไลน์ขายยังไงให้ขายดีนะคะ ทักษะที่เราต้องมีเลยคืออะไรรู้ไหมคือทักษะการพูดนะคะ เราจะพูดยังไงให้เราขายได้ไม่เราไม่ใช่แค่พูดแบบว่ามาซื้อสิจ้ามามาจ้ามาจ้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่การพูดแบบนั้นนะแต่คือการพูดแบบเข้าใจปัญหาของลูกค้านะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเราอย่าไปโฟกัสว่าของที่เรามีทำอะไรได้ ซึ่งฟังแล้วมันแปลกอาจจะแปลกนะแต่จริงๆเนี่ยเราต้องโฟกัสที่อะไรเราต้องโฟกัสที่ปัญหาของลูกค้านะคะถ้าเราลองดูอย่างครีมบำรุงผิวครีมทาหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะโฟกัสที่อะไรโฟกัสที่ปัญหาทั้งนั้นใช่ไหมอยากที่จะลดริ้วรอยลดจุดด่างดำลดฝ้าลดกระหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมเน้นที่ปัญหาทั้งนั้นเพราะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยเราเข้าใจปัญหาของลูกค้าหรือยังถ้าเราเข้าใจปัญหาของลูกค้าแล้วทำไมเราสามารถที่จะนำมันออกมาพูดได้เราสามารถที่จะนำเสนอสิ่งนั้นได้เพราะคนจ่ายเงินเมื่อไหร่จ่ายเงินเมื่อเราแก้ไขปัญหาให้เขานะคะถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้นะว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยจะทำออนไลน์ได้ไหมเราเหมาะหรือเปล่ากับการทำออนไลน์นะคะตอนนี้นะติน่าก็มีทดแบบทดสอบนะสำหรับการทำออนไลน์ถ้าใครอยากทำถ้าใครอยากรู้นะคะก็แอดไลน์มาได้ที่ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากเขียนคอมเมนต์ว่าชอบฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ